จ้าก่อนลูกจ้าก่อน
โอ้ยชุงมาหนึ่งใจสวยเห็นเลย มาไป มานั่ง ครับเฮ้ย มาพี่
สวัสดีค่ะ
จับรถไถ
มาเจอกันอีกครั้งนะคะ
มา
กับเราช่องพังปีใหม่
จับตรงนี้
พังปีใหม่ Channel นะคะ มาเจอกับสาวเคอรี่ของเรานะคะ สาวเคอรี่
จับไปดิ
จะไปส่งของนะคะ
ดูดิดิ
สิไปหอดบ่น้อนี่
พี่
<laughs> สิไปถึงไสน้ออันนี้ใส่ชุดสีแดงนะคะ สีแดงแรงฤทธิ์นะคะ สาวเคอรี่ของเรา
ลงมา
ลบเดอร์โซดา โอ้โจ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 คือขึ้นข่อยไปจังสันโอ้โอ้ โอ้ โซดาเอ้ยลบเด้อ รถแรงเลยนี่โซดาเอ้ยพูดอะพูดอะพูดอะ
ดันขึ้นได้เดียวไว้
<laughs> เลี้ยวเข้าป่าแล้วโอ้ยเนาะ ไปแล้วไปแล้ว
ดูดิ
โอ้
เห็น
ชุดแดงแรงฤทธิ์นะคะ
เอ๊ะ ดูดิ
ไปกับรถเคอรี่ของเธอ
เอ๊ะ ไปทางที่
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเอาเป๋หน้าเป๋หลังเอา
ซ้ายบ่ซ้าย เห็น
เป๋ไปเป๋มาเอาเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวลูกเลี้ยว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 ทั้งพี่เลี้ยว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 
ขวา
เก่ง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  หูจักขวาจักซ้ายอยู่ตัวนี้เอาเลี้ยวดีดีเลี้ยวดีดี
ค่อยไป จริงๆ
ไป โอ้โอ้โอ้ลงข้างทางซะเนาะ <laughs> เรามาลุ้นกันนะคะเคอรี่ของเราจะไปถึงไหนนี่ เฮ้ยโอ้โหเป๋ไปแล้วเป๋ไปแล้วครับเฮ้ย
ขานี่ก็ได้เอ็น
เฮ้ย
จับดิ
ขาผ่านเปื่อนหมดเลย
ขาไปดีรถไฟนะ เย็บ
เราจะเอา
เย็บ
ไปส่ง
บ้าน
สาวอุ้มนะคะ มันแก้วตะเภานะคะ จากผู้ใดโอ้ผู้ใดพนะ
นะ
จากผู้ใหญ่ใจดีโอ้สีส้นแม่จังได
ดูดี
จากผู้ใหญ่ใจดีนะคะไม่ประสงค์ออกนามนะคะ
อยากเข้าป่าไหมล่ะ
แม่แลนนะคะ
นะ
<laughs> เขาปลาไปแล้วคุณ <laughs> อุ้ยเนาะ
เย็บ จับไปดิ วัด เอ๊ะนู่นดีไหม
เขียนดีๆลูกเขียนดีๆ
เออตายอยู่แม่แขกอะไรบ่เนี่ยก็แม่เล่น มาดามเฮาน่ะ
เอาแม่จิ๋วดีกว่า
แม่จิ๋วสิมาขี่รถไถเลยเฮ้ย
ไปแล้วไปแล้วไปอยู่แม่จิ๋วดีกว่า
เร็วดิ
คือสิเบิ่งดีอะไปนำลูกสาวแม่งแต่งแม่งแต่งที่เนาะ คิวแรกก็สิให้เป็นแม่แขกนะ ผู้โดยสารท่านแรกผู้โดยสารท่านแรกก็สิเป็นแม่แขก
จับดิจับ
ท่านต่อไป ก็สิเป็นแม่จิ๋วโอ้ยมักแห้งเนาะบักนัดนั่น
วัด จับ
แห้งนี่เนาะ คุณ
วัด
มักแห้งบักนัดแห้งนี่
วัด
ท่านต่อไปก็สิเป็นแม่แล่นนะคะ
จับไปดิ จับวัดดิ
หรือว่าแม่แม่ท่านใดที่มานะคะ อยากมานั่งโดยสารสาวปีนะคะ
เย็บ
มาได้เลยนะคะ
เออ
ก่อนสิมาต้องเฮ็ดประกันไว้ได้หลายเด้อค่ะเด้อ <laughs> พวกเราทั้งกินทั้งอยู่โอ้ย
เออ
พู้น โอ้ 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 คือมายกดำแฮงแท้ เลี้ยวขวา เลี้ยวขวา ลูกพี่ เลี้ยวขวา ลูกพี่ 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 เฮ็ดหยังอีกล่ะ พ้อแนวกิน โอ้ย ผักกลางดงพี่ปีว่ะ พ้อแนวกินผักกลางดงก่อนมาซั่น
เอา จับไปต่อ เก็บ
ไปเร็วๆ เก็บ เพิ่มพลังแล้วก็ไปต่อ
เก็บไปต่อเลย เก็บไป โอ้
เร็วๆ เร็วๆ อย่ามัว
เก็บ เก็บทางนี้ แกะนะพี่นี่
เอากลางๆ กลางๆ กลางๆ
มือหน่อยไหม จับให้ในแกะพี่ จับ เออ
ไป
ไปต่อ
ลุยต่อ
เติมพลังไปต่อ
โอ้ ฮู้หน้าที่แน่แม่ เป็นงานแน่แม่ เออ นั่น โอ้โห ย่องบ่ได้ตัวนี้ สิเข้าป่าแล้วพี่น้อง สิลงป่ากล้วยแล้ว
ไป ไป ไป
โอ้ย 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 ปะโต ปะโต คือหมิ่นคักแท้ โอ้ เนาะ นั่นน่ะ นั่นน่ะ นั่น ไปตาย สิไปตาย โอ้ย พี่บอกว่า มันเบาโพด สิเอาอันถุงนี่ใส่ไปนำว่าซั่น โอ้ย เจ้า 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 เจ้า
เดี๋ยวนะ
อุ้ย โชเฟอร์รถแหม ไปตาฮอดบ่ล่ะมื้อนี้ ฮะ เคอรี่เฮานี่ ไปตาฮอดบ่
ครับ
จับไปดีๆ ลูก จับไปดีๆ จับไปดีๆ เออ โอ้ย เนาะ โอ้ เอา แวะซ้ายแวะขวา ปุ่น เพิ่มพลังไปพร้อม
ไปทางตรงทางได้ไหม
ไป เฮาเอามันแก้วไปให้น้องถุงหนึ่ง เฮาไปเอาอันสับปะรดเขามา เอาให้เต็มรถเลยเด้อ แม่เห็นสับปะรดเขากองไว้กองบักใหญ่เลย อยู่เฮือนสาวอุ่ม ได้กินแท้ละ ตรงทาง ตรงทางลูกพี่ ตรงๆ ลูกพี่ ตรงๆ เออ ตรงๆ เออ มันย้อนเสียง ตรงๆ ลูกพี่ ตรงๆ <laughs> ไปซ้าย ไปขวา <laughs> โอ้ย เบิ่งเอาเด้อค่ะ ผู้โดยสารท่านใดที่สิมาอันนั่งนำโชเฟอร์คันนี้เด้อค่ะเด้อ โปรดวิจารณาจารย์ โอ้ นั่น โปรดวิจารณญาณในการรับชมและรับฟังนะคะ พี่น้อง แนมเบิ่งเอาเด้อค่ะ ไปซ้าย ไปขวา ไปซ้าย ไปขวา ไปแล้ว
ขั้นยังเสียขาเนี่ย
ไปแล้ว
เดี๋ยวนะเฮ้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 
โอ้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 ปัญญาเต็มลงลงน้ำลงลงลงแต่นอ
ไป เฮ้ย เฮ้ย
คือฝ้าวเสียละหึ
ไป
คือฝ้าวเสียละหึ ปุ่นปุ่น
ไปเอ้ย
โอ้โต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 โอ้โย
เป๊ะซ้ายเป๊ะขวาอย่างเอ้ย
โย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 ไปแล้วไปแล้ว ไปแล้วไปแล้วลูกพี่ สิทิมรถย่ำใดนอบัดนี้นอโอ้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  โอ้โอ้
ทำไม่ค่ายเด้
โอ้ถึงยี่หลีวะ เบรกเบรกเบรกลูกไปหอดติอยู่ขึ้นไปให้แม่ไก่ยังตั้งปุ่น อ้าว โอ้มาถึงแล้วว่าสันโอ้ พุ่น
มาแล้วมาแล้ว
ได้พลังเลยวะเพิ่มพลังเลย
ลำอ้อยที่เงาติดกล้องไม่ค่ายก่อน
โอ้ฟาดแม่ไข่ซะเนาะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้ มาตั้งห้างถึงโชว์อีก
มีการโชว์อีกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอามันแก้วมาส่งจ้า
เอาติดรอจอดกัน
เฮ้ยเฮ้ย มาหอดก็ได้ ใส่เลยเห็นบ่
มันแก้ผู้ใด
จากผู้ใหญ่ใจดีไม่ประสงค์ออกนาม
จากผู้ใหญ่ใจดี
แม่น
ผู้ใหญ่คือสิใหญ่แห้งเนาะ
ใหญ่แห้งอยู่
เมียผู้ใหญ่บ้านบอกขอบพระคุณนะคะขอบพระคุณ ผู้ใหญ่ใจดีนะคะสำหรับมันแก้วให้บ้านอุ้มขอบพระคุณหลายๆด้วยค่ะขอให้
ผู้ใหญ่ใจดีไม่ประสงค์ออกนามแม่แลนค่ะ
โอ้ย สำหรับหน้า
บอก ไปแล้วไปแล้วแต่ลั่นแตนแต่ลั่นแตนเห็นกองบักใหญ่แล้วพี่ปีว่า
ขอบพระคุณนะคะขอบพระคุณ
พุ่น กองใหญ่ดีว่าสั่นลุยเลย
ที่เข้ามา
โอ้ยไปยืนกินปั้นน้องเจ้าของระบัดทีนี่
ไปไปไป
เอา ขนมาขนมาขนมาใส่รถเร็วๆเอาไปบ้านบ่ ปวดอ่ะ
ไป
ไปยืนกินปั้นของเจ้าของเลยบัดนี้ เอาลำอ้อยมานำนั่น
ไปคุณ
แถเล่นแถแถเล่นแถเล่นแถเล่นแถจุบจะจุบจะเฮ้ยจะเฮ้ยจะไปแล้วได้ของกินเคยหาน้องบ่กันตะเลิดตันตัว
มากๆเลยค่ะ
ยันน้องเลยกินน้ำ โอ้ยหักกันแนวใดนั่น
โอ้ยปีแม่
สวัสดีครับ
ปี
สวยบ่ค่ะ ชุดแท็กซี่ชุดแท็กซี่ นี่ล่ะชุดแท็กซี่ เฮ้ยเฮ้ยอุ้มมาสิหนีไปใส่สิหนีไปใส่ ได้ของก็แล้วหนีอาดลาดนะ อุ้ยเนาะ ภารกิจของเราก็สำเร็จนะคะ มาถึงที่หมายอย่างปลอดภัยนะคะ ไม่ได้เทผู้โดยสารทิ้งข้างทางนะคะแม่ๆ ยังไงก็อย่าลืมเข้ามาเป็นกำลังใจ มากดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามกดกระดิ่งนะคะ หรือว่าซุปเปอร์สติกเกอร์ หรือว่าซุปเปอร์แชทก็ได้นะคะ สำหรับคลิปนี้บายบายค่ะ สวัสดีค่ะ